สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลนะครับผมวันนี้ก็จะพาชมสวนหน้าบ้านนะครับผมบรรยากาศดีแฮงพี่น้องเบิงเขากำลังงามเลยครับผมเบิงอันนี้คือสวนหน้าบ้านของผมนะครับ ผมจะปลูกฝรั่งนะครับผมเบิงอันนี้คือโซนฝรั่งนะครับ บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเลยเมื่อคืนฝนก็ตกนะครับผมเมื่อคืนนี่ให้เบิ่งรอบๆนะครับ <coughs> บรรยากาศดีแฮงครับผมอันนี้เป็นข้าวโพดของแม่นะครับเพิ่นกำลังปลูก ปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังอันนี้ใกล้สมากแล้วครับ นี่เบื้องต้นมะละกอรอบบ้านผมนะครับ สวยงามเลย บรรยากาศบ้านเฮาช่วงนี้ก็อากาศดีนะครับผม อากาศดีบรรยากาศบ้านเฮาอากาศดีมากเลยบ่ค่อยร้อนมากนะครับเมื่อคืนฝนก็ตกนะครับผม อันนี้เป็นฝรั่งนะครับผมบรรยากาศดีลมลื่นครับ เขาก็งามงามน้ำมีเลยเด้ครับผมน้ำมีแล้วบ่มีหยังหลายครับผมแค่เอาบรรยากาศบ้านๆเฮามาฝากพี่น้องซื่อๆครับมื้อนี้เพื่อพี่น้องอ่าอยู่ทางไกลอยู่กรุงเทพแบบว่าอั่นคิดฮอดบ้านนะครับผมคิดฮอดบ้านนี่ชมบรรยากาศจั่งซี้ก็ชื่นใจนะครับหรือบ่แม่นสิคิดฮอดบ้านแรงกว่าเก่าบ่ครับ <laughs> ได้ชมบรรยากาศแบบ แดดก็บ่ค่อยแรงนะครับผมแดดคือช่วงนี้มันมันดีแรงบรรยากาศเย็นนะครับ มีน้ำแล้วนะครับผมมีน้ำแล้วอ่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วครับผมฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ